แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบ้านรักสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้เราจะอาบน้ำงูกันเนื่องจาก สามสี่ วันก่อนเพิ่งให้อาหารเขาไปนะครับ ตัวเขาก็จะเหม็นมากๆเหม็นกลิ่นไก่เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเราก็ล้างพื้นก่อนนะครับ พื้นเปื้อนขนหมา ก็ล้างพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมของกัน ต่อไปก็เดี๋ยวมาเตรียมกระมังนะกระมังอยู่ข้างบนเดี๋ยวเอาบันไดก่อนปีนเอากระมังก่อน อันนี้คือกระมังที่ใช้อาบน้ำน้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะตัวใหญ่แค่ไหนทำไมถึงต้องใช้กระมังใบเท่านี้ การอาบน้ำงูนะครับเราใช้สบู่ยี่ห้อนี้หรือเพื่อนๆสะดวกใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแต่ผมใช้อันนี้เพราะว่ากลิ่นมันหอม ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ มาล้างว่ามันหอมเฉยแต่ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ ติดต่อได้นะครับงูใหญ่นะครับเราต้องใช้อุปกรณ์ ก็อันนี้เรียกว่าฮุกฮุกที่เกี่ยวงูอันนี้ทำเองครับทำจากไม้ก๊อก เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเอาตัวไหนออกมาอาบ ไอ้สองตัวนี้มัน มันเยี่ยวมันเยี่ยวในกรงมาดู ก็เลย ต้องอาบน้ำเพราะว่าเอาออกมาเล่นบ่อย ดูท่ามัน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยยื่นมือเข้าไปใช่ไหมมันอาจจะงับเราได้นะ แต่ถ้าเราค่อยๆเขี่ยเขาให้เขารู้ตัวก่อน เขาก็จะไม่งับเรา เราสามารถดึงเขาออกมาได้เลยนะ วันนี้ก็เอาเดี๋ยวออกไปทั้งคู่เลยสองตัวเลย ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าไอ้ขาว เป็นงูหลามเพศเมียนะครับ ปีสิบห้าหรือปีนี้ก็อายุหกขวบแล้ว เยี่ยวเต็มเลย พาเขาออกไปนะ เอาตู้ไม่ได้ปิด ออกไปทั้งสองตัวเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะทำความสะอาดตู้ด้วย เด็กๆน้องๆหนูๆห้ามเลียนแบบนะครับอันนี้เป็นงูเลี้ยงนะ ไม่ใช่งูที่เจอตามธรรมชาติ แล้วไปจับมาเลี้ยง เดี๋ยวเราอาบตัวนี้ก่อนนะเนี่ยเรามาดู ว่ามันมันกินไก่แล้วมันพันไก่ใช่ไหมแล้วตัวมันจะลื่น แล้วก็ตัวจะเหม็นกลิ่นไก่ ถ้าดมได้อะจะได้กลิ่น เดี๋ยวเราอาบตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นงูหลามไฮโป อายุสี่ขวบ รู้แล้วใช่ไหมทำไมต้องใช้กระมังใหญ่ นะ ก็เราก็ถูๆได้เลยนะถูตามใจชอบได้เลย อย่าให้สบู่เข้าปากเขาก็พอ ก็ถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องอาบน้ำให้งู จำเป็นครับตัวนี้เอาออกมาเล่นบ่อย มันก็ เล่นบ่อยก็ไม่อยากให้มีกลิ่นเหม็นๆนะนะ ออกมาเลื้อยเล่นในบ้าน เสร็จแล้ว เดี๋ยวล้างน้ำ งูหลามงูหลามเป็นงูที่ไม่ชอบความชื้นนะครับ ชอบอยู่ที่แห้งๆ อาบตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอาบตัวนู้นต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราระหว่างรอเราก็ให้แช่น้ำเล่นไปก่อน ให้เขาผ่อนคลายไปก่อน ไป นี่เป็นงูหลามเพศเมียอายุหกปี เราก็ทำเหมือนกัน ถูสบู่ตามใจชอบอยากได้หอมเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเยอะๆ นี้นี่ก็ตัวเหม็นไก่เหมือนกัน เอาออกมาเล่นบ่อยครับ เราก็ล้างตัวนะครับ เหมือนกันเลยเหมือนกับตัวแรกเลย ล้างตัวเสร็จเดี๋ยวเราจับไปแช่น้ำเหมือนกัน ก็ตอนนี้อารมณ์แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ทำไม
แบบเลื้อยๆหนี ถ้าอารมณ์ดีแล้วอยู่งั้นนะดูเลย เดี๋ยวพออาบน้ำเสร็จแล้วก็จะไปทำอะไร ฮะ
ต้มยำ
ระหว่างรอเราก็จะเตรียมเครื่องต้มยำกันนะครับ
เกลียด
เฮ้ยปิดน้ำให้หน่อยดิปิดไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดเองนอนนอนนอน
เข้ามานะคะ หนัก
โทรศัพท์จะล่วงน้ำ
เอ้ยมันตามันขุ่นๆเหมือนจะลอกคราบปะ
ไม่ไอตัวนี้ตาคุณข้างหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ให้มันเลื้อยออกไป คู่กันสวยดี เสร็จเดี๋ยวเลื้อยเข้ากรงเอง
ใช่
เดี๋ยวมาดูเลื้อยเข้ากรงเอง
แก
ปิดยังไง
เอาอุ้มมันสองตัวเลย ไม่เอาไป
โอ้
จบภารกิจอาบน้ำงูแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ หรือใครอยากให้ทำ คลิปอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์พวกนี้หรือสัตว์ที่อยู่ในบ้านก็คอมเมนต์มาบอกไว้ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ไปเอางูเก็บ ได้แล้วหอมแล้ว เออ ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน บ๊ายบายเจ้าขาว บ๊ายบายเจ้ากล้วย